อะไรต่างๆมันจะลดลงแต่ว่าความรู้สึกคือรับรู้เข้าไปอะค่ะสัมผัสน่ะมันยังอยู่นะคะจึงเหมือนกับว่า จะเป็นสิ่งที่พยายาม อยากจะแบ่งปันเสมอว่า ได้ยินเขายังได้ยินสัมผัสเขายังรู้แต่เขาแค่เขาอินพุตเข้าไปได้แต่เขาแค่พูดบอกไม่ได้และไม่มีแรง ที่จะต่อต้านเรา ดังนั้นการเป็นไปค่ะ ถึงแม้เขาจะตอบโต้เราไม่ได้เขาไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นสัญญาณบอกให้เรารู้เลยว่าเขายังรู้เรื่องอยู่แต่ อยากจะขอให้ปฏิบัติกับเขาเหมือน เขายังรู้ทุกอย่างเพราะเขายังรู้ hearing การฟังของเขายังอยู่ เหมือนกับที่ถ้าไม่งั้นทำไมคุณยายพิสมัยจะสามารถฟังเรื่องของการใส่บาตรได้แสดงว่ายังอยู่หรือหลวงพี่น้ำฝนบอกว่าโยมวีรศักดิ์จำได้ไหมเคยบวชถ้าหูยังไม่อยู่ จะรับฟังหลวงพี่น้ำฝนได้ยังไงมันก็เป็นสิ่งยืนยันว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยังอยู่จริงๆแล้วก็การสัมผัสเนี่ยเขายังรับรู้อยู่ สิ่งหนึ่งที่อยากจะแบ่งเพิ่มก็คือว่าในเรื่องของสัมผัสอะค่ะเขาจะเซนซิทีฟยิ่งกว่าเราปกติ คือ เราเนี่ยสมมุติเวลาเราไม่สบายเป็นไข้หรือเป็นไรเราก็แทบไม่ค่อยอยากให้ใครมาอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามาแตะตัวฉันอยู่แล้วแต่สำหรับคนไข้อะค่ะยิ่งระยะสุดท้ายใกล้ตายเนี่ยมันประหนึ่งว่ามันเจ็บ แต่สัมผัสนิดเดียวแต่มันดูทรมานมากสำหรับเขา ที่ เล่าให้ฟังตรงนี้เนื่องจากว่าได้อ่านหนังสืออันนึงที่ คุณหมอท่านหนึ่งเนี่ย ท่านเป็นระยะสุดท้ายรู้สึกจะเป็นมะเร็งตับในหนังสือของอาจารย์อมราเหมือนกันก็เป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายทุกคนเนี่ยก็ พยายามดูแลท่านอย่างดีด้วยความที่ก็ทำงานร่วมกันมาแล้วก็เป็นแพทย์ด้วยก็อยากช่วยดูแลทุกสิ่งอย่างทั้งที่ก็ทำอย่างนุ่มนวลแล้วจริงๆพยายามปฏิบัติต่อท่านอย่างที่เราคิดว่าดีที่สุดทั้งที่เพราะว่ารู้จักเคารพส่วนตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ท่านยังพูดออกมาว่าท่านยังบอกมาว่าเรารู้นะว่าทำกับเราเนี่ย ก็ไม่แรงแต่เราอ่ะมีความรู้สึกว่าขณะเนี้ยร่างกายของเราอ่ะมันเหมือนผ้าคีริ้วที่กำลังพร้อมจะขาดตลอดเวลาคือการสัมผัสที่เราแบบบางครั้งเนี่ยสำหรับท่านนะท่านบอกว่ามันเจ็บมันทรมานมากมันเหมือนเจ็บปวดมากนี่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าอย่าไปแตะตัวเลยเพียงแต่เล่าให้ฟังว่าถ้าเราจำเป็นต้องสัมผัสมันอาจจะต้องเพิ่มความนุ่มนวลหรือว่าใส่ใจลงไปเพิ่มอีกจริงๆจากที่ได้อ่านเรื่องตรงนี้ค่ะก็ทำให้เห็นว่าในเรื่องของการสัมผัสมันยังอยู่จริงๆถ้าไม่อยู่คงไม่เจ็บคงไม่รับรู้ในสิ่งนั้นนะคะแล้วก็ กลับมาเจริญสติกับตัวเองตั้งสติจริงๆว่าต้อง อย่าเพิ่งตกใจนะไม่ฟูมฟายนะเรากำลังจะดูแลยังไงนุ่มนวลอย่างไรอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็กลับมาเตือนตัวเอง รู้สึกว่าหลายๆอย่างเวลาทำอะไรไม่ได้ ข้อนี้ เป็นไม้ตายที่เหมือนเอาไปใช้ได้เสมอๆแล้วลึกถึงสิ่งดีคำว่าสิ่งดีเนี้ยส่วนตัวมองว่ามันไม่ต้องพุทโธก็ได้ไม่ต้องใส่บาตรก็ได้เป็นเพียงแค่แบบ จำได้ไหมตอนที่ ไปเที่ยวด้วยกันมีความสุขแค่ไหนถ้านั่นคือต้นทุนของเขา
อืม
ว่านั่นคือเรื่องที่เขามีความสุขที่สุดในชีวิตมันคือเรื่องนั้นก็เพียงพอที่จะทำให้เขาไปแบบมีความสุขในต้นทุนของเขาก็ได้คือจะเป็นห่วงในแง่ที่ว่าพอเรามีความหวังดีมากๆอะค่ะเราก็อย่าลืมพุทโธนะพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ในขณะที่เขาอาจจะไม่ได้เตรียมตรงนี้มา
เขาไม่มีร่องรอยเรื่องเหล่านี้
มันอึดอัดอะค่ะ คือเคยมีอาจารย์ท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อท่านไม่สบาย คุณแม่ท่านไม่สบายแล้วด้วยความหวังดีคืออาจารย์ปฏิบัติธรรมอาจารย์ก็เลยเอาซีดีหลวงพ่อที่พระที่อาจารย์เนี่ย ชอบมากฟังแล้วสงบทุกครั้งไปเปิดให้ในห้องที่โรงพยาบาล คือคุณแม่คิ้วขมวดคุณแม่ สายหน้าจนสุดท้ายคุณแม่ต้องแบบรวบรวมกำลังแล้วบอกว่าไม่ฟังได้ไหม
อืม
แล้วเราจะทำยังไงแต่มันดีนะคะ มันก็ยังไม่ใช่ มัน for him for her หรือ for me <laughs> เรายังตัดสินไม่ได้
คือ ใช่มันก็ต้องดูว่า เขามีต้นทุนมายังไง
ค่ะ
เขามีร่องรอยอะไรไว้เอาร่องรอยที่เขามี ร่องรอยที่เขามี พระอาจารย์ไปเจอนักธุรกิจใหญ่ ประเภทอัตราสูง หันหลังให้เลยนะ ตอนที่พระอาจารย์ไปหาหันหน้า แต่ว่าเราอะ ได้ข้อมูลมาแล้ว ว่าเขาอะคือคนนี้คนนี้ แล้วมีเรื่องเด่นๆคือเรื่องนี้เรื่องนี้ผลงาน ที่เขาภาคภูมิใจคือเรื่องนี้นี้ เท่านั้นแหละอาจารย์ก็เข้าไปโยม อาจารย์มาให้กำลังใจนะ เนี่ยพอโยมคนที่ โยมภรรยาคุณนะเขาขอให้พระอาจารย์มา อาจารย์ก็เลยถามว่า โยมชื่ออะไรนะ พอเขาบอกชื่อคุณปุ๊บพระอาจารย์ก็บอก คนนี้เหรอ นี่ตำนานที่ยังมีชีวิตนั่น นี่คือตำนานที่ยังมีชีวิตนะ โยมคือผู้ทำเรื่องนี้ นี่มันเป็นความสำเร็จไม่ธรรมดานะ ที่มันสามารถต่อยอดออกไป แล้ว โยมเป็นผู้ที่ ครูบาอาจารย์ให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่ๆเหล่านี้ ทั้งนั้นเลย โอ้โหเท่านั้นแหละ เข้าใจไหม หันมาเลยนะ นี่คือโยมคนนั้น เท่านั้นแหละเปิดใจแล้ว คุยกันได้เลย ท่อเต็มแต่ว่าฟังแล้วทีเนี้ยฟังแล้ว ท่อเต็มปากแล้วก็ฟังแล้วก็เริ่มทำตาม ยิ้มเลยอ่ะยิ้มโอ้ลูกหลานบอกว่าพ่อยิ้มพ่อยิ้มพ่อยิ้มถ่ายรูปกันใหญ่เลยถ่ายรูปกันใหญ่ แล้วก็สงบลง ปรากฏว่าวันนั้นนะ ก็วันนั้นพระอาจารย์เข้าเยี่ยมเสร็จแล้วก็ไปคอร์สอ่ะ ก็รุ่นสองนี่แหละไปหาไปอบรมให้รุ่นสองนี่แหละ เขาก็ยังบอกว่า เขาโทรตามไปบอกว่า พอพระอาจารย์กลับไปแล้วพักหมอเข้ามาตรวจ หมอบอกว่า ค่าทุกอย่างมันดีไหม วัดแล้วทุกอย่างมันดีขึ้นหมดเลยอ่ะ เขาบอกถ้าพรุ่งนี้เช้าเขามาตรวจแล้วมันดีอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ออกจากห้อง ICU เลย กลับไปห้องปกติ คือมันพลิกกลับอย่างนั้น แล้วอีกตรงหนึ่งไงที่พระอาจารย์พูดถึงตรงนี้ไงก็คือ ไอ้ที่ว่าแผลกดทับอ่ะ เป็นไอ้นี่ เป็นเจ้าชายนิทรา เนี่ยที่คุณจูนบอกว่าต้องทำกับคนไข้เหมือนเขารู้อย่าง เขาเป็นเจ้าชายนิทราแล้วก็แผลกดทับลึกมากลึกระดับ4ระดับ4เพราะว่าถึงกระดูกเหม็นเน่าเลยอ่ะ เสร็จแล้ว ปรากฏว่าพยาบาล2 คน ผ่านการอบรมกับพระอาจารย์แล้วเข้าไปทำทีเนี้ย โอ้2 คนนี้เขามาเล่าประสบการณ์กันมาแชร์ประสบการณ์แล้วอยากไปทำงาน3 เดือนแล้วกลับมาเล่าว่าเป็นยังไงไงโอ้เธอเล่าได้สนุกสนานมาก เธอบอกวันนั้นก็เข้าไปค่ะเขาพอถึงโอ้ยคุณคะวันนี้อากาศดีนะคะเปิดหน้าต่างรับลมสบายๆนะคะ แล้วก็แต่ละวันนี้ขอเช็ดตัวนะคะทำความสะอาดกันหน่อยเฮ้ยเธอเมื่อคืนเนี่ยมีรายการดีนะเธอได้ดูไหมโอ้ได้ดูเธอคุยกันเนี่ยคุณรู้ไหมมันมี เล่าเรื่องดีๆเล่า2 คนไปเหมือน เขาอยู่ในวงด้วย คือเล่าไปก็สะกิดมาทางเขาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะคุณนะอะไรเงี้ย ทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันทำความสะอาดแล้ว เขาบอกว่าปรากฏว่า กลิ่นเหม็นมันหายไป ไม่กี่วันกลิ่นเหม็นก็หายไปแล้วเสร็จแล้วต่อมาเนื้อแดงๆก็ค่อยๆค่อยๆเกิดขึ้นจนเต็ม กลับคืนมา คุณคิดดูอ่ะหนึ่งการรักษาความสะอาด สองการเยียวยาใจ ใช่หรือไม่ มันควบคู่กันเพราะเขารับรู้ทุกอย่าง เมื่อรับรู้ทุกอย่างปุ๊บจิตของเขาสบาย จิตเขามีความสุข เมื่อจิตมีความสุขมันส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงทางกาย ชัดเจนไหม เรื่องนี้
จะมีฮอร์โมนดีๆออกมาค่ะซึ่งเนี้ยมันช่วยได้
ใช่
ช่วยในการแบบว่าเหมือนกับสมานแผลมันก็ได้อย่างเงี้ยค่ะก็
ใช่
พอได้ฟังเรื่องทั้งหมดที่พระอาจารย์เล่าแล้วก็จากที่ได้เคยอ่านมาก็เลยได้เห็นความสำคัญของการสร้างร่องรอยการประทับร่องรอยตั้งแต่วันนี้ซึ่งมันก็เลยมีประโยชน์กับตัวเราเองว่า ตัวเราเองก็คงต้องสร้างร่องรอยเอาไว้เหมือนกันก็จะมีอีก ท่านหนึ่งที่เป็นครูสอนจูนอีกเหมือนกันนะคะก็คือ ช่วงเมื่อพฤศจิกาที่แล้วก็มีโอกาสได้ส่งจิตสุดท้ายของ คุณแม่ของพี่ที่ทำงานคือเป็นเคสที่ทำให้จูนได้เรียนรู้ว่าที่บอกว่าสัมผัสกับได้ยินยังอยู่จนถึงระยะสุดท้ายอยู่จริงๆก็คือว่า เรามีโอกาสได้ผ่านไปพบแล้วก็ไปเยี่ยมซึ่งตอนนั้นเนี่ยลูกชายของคุณแม่อยู่เราก็เห็นว่าลูกชายก็แบบกำลังเหมือน แตะที่หน้าผากอะค่ะแตะที่หน้าผากทีนี้พอเราเห็นปุ๊บเรารู้สึกว่าโอ้เหมือนเขาใช้ความรักลงไปด้วยเราก็เลยขอโอกาสที่จะคุยกับเขาสักครู่แล้วก็บอกว่าที่พี่ทำอะค่ะดีมากเลยแต่ขอให้พี่เพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมคะพอดีก็ แนะนำตัวนิดนึงว่าเขาทราบอยู่แล้วว่าเป็นน้อง ของพี่สาวเขาน้องที่ทำงานแล้วก็เลยบอกว่าพอดีมีโอกาสได้ทราบมาจากการอบรมบ้างก็เลยบอกว่าที่พี่สัมผัสคุณแม่อยู่อะค่ะดีมากๆเลยว่าอยากจะขอให้เพิ่มอีกนิดนึงคือใส่ความ นุ่มนวลตั้งใจลงไปด้วยหัวใจเต็มร้อยแล้วเราก็เลยลองขอให้เขาเอาข้อศอกมาให้แล้วเราก็ลองสัมผัสว่าแบบ อย่างแบบเนี้ยค่ะเราก็ทำไปแบบ คือเราก็ทำแล้วพี่เขาก็ดูตั้งใจที่จะรับรู้ตรงนั้นมากเขาก็บอกว่าโอเคเข้าใจแล้วก็บอกว่าตอนเนี้ย พี่เป็นคนสำคัญที่สุดเลยเพราะตอนนั้นมีพี่เขาอยู่กับคุณแม่ท่านนั้นคนเดียว ถ้าพี่จำได้ว่า มีเรื่องอะไรที่คุณแม่มีความสุขมากๆหรือประทับใจมากๆแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณแม่นึกถึงแล้วจะยิ้มหรือว่า อิ่มใจ พี่กระซิบข้างๆหูคุณแม่นะคะแล้วบอกท่าน ก็พยักหน้าแล้วก็ลากลับแค่นี้เลยไม่ได้เข้าไปแค่สวัสดีคุณแม่ไม่ได้สัมผัสไม่ได้อะไรเลยแล้วเราก็จากมาแล้ว ระหว่างนั้นพอเราจากออกมา พี่อีกคนนึงก็บอกว่าช่วยกลับไปหาใหม่หน่อย คุณแม่เหมือนกำลัง จะตายแล้ว ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเราก็เลยลงกลับเข้าไปตอนแรกที่เราไปรอบแรกเมื่อกี้ลืมบอกว่าเราก็เห็นลักษณะการหายใจคุณแม่เหมือนกับคล้ายๆของคุณเฮอร์บี้อะค่ะแล้วก็หายใจลำบากแล้วคือถ้าเกิด มันก็ดูน่าตกใจเนาะแต่พอได้ศึกษามาบ้างเราก็เลยเริ่มเข้าใจว่าอ๋อนั่นคือธรรมชาติทีนี้พี่ชาย ก็เห็นเรากลับมาอีกครั้งก็บอกว่าเมื่อกี้ทำเหมือนที่น้องบอก เข้าไปสัมผัสคุณแม่ที่หน้าผาก พร้อมกับกระซิบข้างๆหูคุณแม่ว่า จำได้ไหม ที่ไปกราบหลวงปู่จวนด้วยกัน คุณแม่ไม่ได้พยักหน้าหรือไม่ได้อะไรแต่ว่า พี่ชายสัมผัสได้ว่าเหมือนการหายใจของคุณแม่มันดูจากที่คือขาดคือขาดมันดู smooth ขึ้น แล้วก็ดูนุ่มนวลขึ้น แล้วก็อาการพี่ชายบอกว่ามันเหมือนดูสงบขึ้นแล้วพอหันไปที่จอมอนิเตอร์ที่วัดคลื่นหัวใจ มันก็ค่อยๆหายไปหายไป พร้อมกับที่พี่ชายได้เล่าให้ฟังนั่นแหละว่าให้นึกถึงหลวงปู่จวน แล้วก็นิ่ง แสดงว่าคุณแม่ต้องได้ยินคุณแม่สัมผัสคุณแม่จึงและคุณแม่มีร่องรอยนั้นอยู่ถ้าไม่มีร่องรอยนั้นอยู่ ก็ไม่สามารถจะนึกถึงตรงนี้ได้แล้วก็มันเหมือนเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นการจากไป จริงๆพร้อมกับทั้งอาการและคลื่นหัวใจ ที่มันค่อยๆหายไปพร้อมกับสิ่งที่เราเคยมาเล่าให้คนนู้นคนนี้ฟังมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะเราเชื่อเราเหมือนเรายอมรับเข้าไปมากขึ้น กับตรงนั้นนะคะก็เลยได้เห็นความสำคัญของทั้งร่องรอยแล้วก็การปฏิบัติเหมือนกับเขายังรับรู้อยู่ทุกอย่างนะคะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นี้สุดท้ายอีกอันนึงก็คือเรื่องของการกลืนลำบากอันนี้ก็แล้วแต่อาจจะเกิดขึ้นในระยะไหนก็ได้ ซึ่งตรงนี้ถ้ากลืนลำบากแล้วถ้าจะให้ทานอะไรอีก ก็จะทำให้สำลักเรื่องของน้ำลายกับเสมหะก็จะกลืนได้ไม่เหมือนปกติมันก็อาจจะมีไหลย้อยออกมาเราก็ช่วยทำความสะอาดนะคะถ้ากลืนลำบากก็ไม่ควรให้ดื่มแล้วอาจจะแค่หยดใช้คำว่าหยดน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำนะคะแล้วก็งดอาหารทางปากถ้าถึง stage นี้แล้ว ยาเบาหวานความดัน ทุกอย่างไม่จำเป็นแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นระยะสุดท้าย <laughs> ไม่ต้องเดี๋ยวมือกลางวันมียา3 เม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือมันไม่จำเป็นแล้ว <laughs> ก็ ไม่ต้องแล้วยาที่อาจจะพอดูแลได้เป็นแค่แบบยาแปะลดปวดพอแค่ให้บรรเทาอะไรอย่างนั้นนะคะก็น่าจะไม่มากไปกว่านั้นแล้วนะคะยาจำเป็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ระยะนี้ถึงแม้ว่าจะกลืนไม่ได้เสมหะข้างแต่ก็น่าจะเลี่ยงการดูดหรืออะไรใช้วิธีแบบ ธรรมดาดีกว่าเช่นเช็ดหรืออาจจะ เข้าไปเช็ดให้ได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ต้องถึงขั้น suction เข้าไปลึกๆแล้วนะคะจะเพิ่มความทรมานอะไรที่ไม่จำเป็นต้องทานก็ไม่ต้องแล้วนะคะ ถ้าจำเป็นต้องทานยาจริงๆอาจจะเป็นแค่หยดหรือแปะก็พอแล้วนะคะหูรูดที่ทำงานลดลงตรงนี้จะสื่อให้เห็นถึงเรื่องของพอทำงานลดลงก็เหมือนทวารเริ่มแตกก็จะมีปัสสาวะอุจจาระที่ออกมาซึ่งมันก็จะสกปรกได้ก็ไม่ต้องฝืนที่จะไปใส่ท่อสวนปัสสาวะใดๆนะคะแล้วก็รักษาความสะอาดถ้าคิดว่ายังพอเหลือเวลาอยู่บ้างไม่ใช่วัน2วันชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยใส่กางเกงอนามัยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะดูแลเรื่องความสะอาดเหล่านั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะถ้าเราดูแลความสะอาดในส่วนนี้ได้ดีมันก็จะไม่ไปกระทบกระเทือนกับเรื่องแผลกดทับด้วยเพราะว่าความชื้นเนี่ยจะทำให้เปื่อยง่ายและยิ่งไปเสริมแผลกดทับยิ่งพวกอุจจาระปัสสาวะเนี่ยค่ะมันจะมีความเป็นกรดความเป็นกรดมันก็จะยิ่งมีแผลอยู่เดิมมันก็จะไประคายเคืองหรือนะคะกัดได้อะไรแบบนี้ค่ะก็ตรงส่วนนี้ก็รักษาความสะอาดให้อับชื้นให้ความไม่ให้มีความอับชื้นนะคะก็ทั้งหมดก็จะเป็นอาการที่เกิดขึ้นนะคะก็สามารถที่จะลองสังเกตดูได้ไม่ต้องถึงขั้นว่าขณะนี้
เดี๋ยวค่อยไปดูดให้
step ไหนแล้วแต่ว่าอะไรที่เราพอจะนึกถึงได้ก็ให้เรากลับมาเหมือนกลับมาทำความเข้าใจที่ตัวเราด้วยนะคะ ในเรื่องของกายก็สรุปโดยรวมก็คือลดสิ่งที่ไม่จำเป็นเพื่อบรรเทาทุกข์ส่งเสริมความ สุขกายสบายใจให้กับเขาเพราะคือถ้าสมมุติว่าไม่มีเวลาเหลือแล้วแล้วบอกให้จูนบอกว่าเอาประโยคเดียวที่จะบอก ไม่มีเวลาให้ทุกสไลด์จะบอกอะไรขอประโยคเดียวจูนจะบอกแค่ว่า เขา ปฏิบัติกับเขาเหมือนเขายังรู้ทุกอย่าง ถ้าทุกอย่างที่พูดมามันเยอะขออันเดียวปฏิบัติเหมือนเขายังรับรู้ทุกสิ่งได้ยินทุกอย่างรับสัมผัสได้ทุกอย่างพอแล้วเหมือนกับที่บอกตอนต้น ไม่ได้ยินไม่ใช่ค่ะไม่เห็นพูดไม่ได้แต่รับทางเข้าได้หมดอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น ระวังในเรื่องของการถกเถียงกันข้ามเตียงผู้ป่วยหรือเคยมีคนที่เขาบอกว่าแบบญาติพี่น้องเขาทะเลาะกันนะว่าตกลงจะเอาไว้หรือไม่เอาไว้ ที่โรงพยาบาลของแม่เกลือ เป็นญาติพอดี เป็นค่ะก็คุ้นเคยกันเงี้ยก็แบบว่าคือเหมือนอันนี้มันเป็นเรื่องที่เหนือออกไปนะคะหมายถึงว่าพอดีมีแบบ มีคนไปพบพระแล้วพระบอกว่าวิญญาณของเขาอะไรอย่างเงี้ยคือมันไปอีกแต่ซึ่งก็รับรู้ได้ว่ามันอาจจะมีอยู่จริงๆแต่พอเราย้อนกลับมาถามก็พบว่า เขามีการถกเถียงกันจริงๆคือสิ่งที่พระมาสื่อสารว่าได้รับทราบแบบนี้พอย้อนกลับมาเช็คกับคนไข้ว่าพูดคำนี้จริงๆหรือเปล่ามันก็ตรงจริงๆกับที่พระท่านทราบอย่างนี้ค่ะคืออยากจะสื่อแค่ว่า คือเขาบอกว่าเหมือนไม่อยากอยู่แล้วเพราะว่าเขาเถียงกันว่าตกลงอ่ะจะให้อยู่หรือจะให้ฉีดยาจากไปอย่างสงบดีคนนึงก็ว่าไปเถอะอยู่ไปก็ไม่รอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกคนนึงก็บอกว่า ค่ะอย่างนั้นเลยซึ่งคือถ้าไม่ได้ทราบเรื่องนี้มันจะไม่รู้เลยอ่ะแล้วพอกลับมาก็คือแล้วเขาก็ท่านบรรยายถูกด้วยนะว่าคนไข้เนี่ยท่านอยู่วัดท่านไม่เคยรู้จักท่านทราบได้อย่างไรว่าคนไข้น่าจะเป็นแบบเหมือนเลือดออกเฟะๆหน่อยเพราะคนไข้เป็น SLE แล้วก็ใส่ชุดแม่ชีเพราะว่า บวชก่อนตายทำไมพระท่านจะทราบแต่ว่าท่านทราบจริงๆ ถึงความมหัศจรรย์ของ ญาณท่านแต่อยากบอกว่า มันคงจะทราบจริงๆท่านถึงบรรยายถูกแต่ keyword ที่มาสื่อสารบอกคือ มาเถียงกัน แล้วไม่สบายใจเลยไม่มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิดเป็นเราเนาะ เรารับรู้ตรงนั้นลองย้อนกลับเข้ามาที่ใจเราว่า ตกลงเนี่ยเอาไงดีไม่ฉันว่าถึงแม้ไม่เป็นเรื่องนี้แต่ถกเถียงกันเรื่องอื่น มันก็คือบรรยากาศแห่งความทุกข์ใจของคนไข้ที่เห็นลูกหลานพี่น้องทะเลาะกันอยู่ข้างๆอะค่ะ ก็ออกไปข้างนอกแล้วไปตกลงกันดีกว่าไม่ใช่ที่เตียงเขาอะค่ะ เรื่องนี้นะคะหมอจะไม่สามารถบอกเวลาที่แน่นอนได้หรอกว่าจะตายกี่นาฬิกากี่นาทีจะได้แค่ว่าไม่น่าจะเกินเท่านั้นเท่านี้แต่จริงๆพอดูจากวิดีโอเมื่อกี้แล้วก็หลายๆอย่างจริงๆคนที่รู้ดีที่สุดคือเจ้าตัว เหมือนคุณเฮอร์บี้บอกว่าวันนี้ ไม่ได้แล้วนะคะก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่ามันมหัศจรรย์เนาะคือการฟังเสียงของร่างกายเราได้ด้วยตัวเองอะค่ะหลังๆเนี่ยก็เลยเริ่มแบบ นอกเหนือจากการรักษาทางแผนปัจจุบันแล้วเราเริ่มกลับมาฟัง เสียงของเรามั่งซิว่าไอ้ที่เขาว่าฟังมันเป็นยังไงซึ่งหลายๆครั้งรู้สึกว่ามันช่วยได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางใจก็เป็นเรื่องของการที่พระอาจารย์ได้สอนไปแล้วทั้งหมดนะคะทุกเรื่องความรักความเห็นใจการปลดเปลื้องสิ่งค้างคาหรือส่งเสริมบรรยากาศแห่งความสงบช่วยให้ปล่อยวางให้เขาได้อำลาให้เขาได้มีความสุขเหมือนกับที่เฮอร์บี้ได้มีญาติพี่น้องมาร้องเพลงสวดมนต์ให้แล้วก็จากไปอย่างงดงามนะคะก็ ทั้งหมดที่ได้มาก็จะมีได้เป็น reference นะคะตรงนี้ก็เดี๋ยวดูจากที่ชีตได้ก็มีหลายๆอย่างที่ช่วยนำพาให้เกิดข้อมูลในวันนี้ขึ้นทั้งในเรื่องของแผนปัจจุบันแล้วก็ในเรื่องของทางพุทธเองด้วยนะคะซึ่งคิดว่ามันมาเสริมกันดีมากดีกว่าทางใดทางเดียวเพราะมันจะเป็นมิติที่รวมกันได้ดียิ่งขึ้นค่ะก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่กำลังจะได้ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่สู่อนาคตทางจิตวิญญาณ ของผู้ป่วยเลยจริงๆไม่ใช่แค่ end of life ชาตินี้จริงๆค่ะค่ะก็สาธุค่ะ
ขอขอบคุณ ดร.จิตวีนานะครับวันนี้ที่มา ให้ความรู้กับเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางสรีระเพราะเป็นเรื่องสำคัญ มันต้องควบคู่กันไป บางทีจะไปเอาเรื่องจิตใจอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ จะเป็นแต่เรื่องกายอย่างเดียวไม่ดูแลจิตใจก็ไม่ได้ มันต้ององค์รวม เรื่องกายและใจกายทำยังไงให้อยู่อย่างสบายถ้ายังไม่ตาย ใช่ไหมเราก็เรียนกันแล้ว แล้วถ้าตายไปจะทำยังไงให้จิตใจไปอย่างสงบได้เนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญมาก ไปอย่างสงบและอย่างรู้เท่าทันด้วย การรู้เท่าทันเขาเรียกว่าการรู้เท่าทันความจริงเขาเรียกว่าความสว่างทางปัญญาเขาเรียกว่าจิตวิญญาณนะการดูแลทางด้านจิตวิญญาณในเรื่องความสว่างไสวทางปัญญาเราเข้าใจรู้ความจริงตรงนี้เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆทำค่อยๆดูแลกันไป ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ ทั้งหมดเนี่ยเป็นองค์ความรู้ที่พระอาจารย์ว่ามันสามารถทำได้ถ้าเราจะทำ ดูแล้วเนี่ย ต้องเป็นหมอไหมถึงจะรู้เรื่องพวกนี้ ต้องเป็นพยาบาลไหม เราก็สามารถรู้ได้ถ้าเราหมั่นสังเกต ใช่ไหมหมั่นสังเกตหมั่นเรียนรู้เนาะ ก็หมดเวลาเดี๋ยวพระต้องไป ฉัน แม่ชีก็ต้องไปฉัน